เรื่องวัดพระธรรมกายเนี่ยวันนี้กลายเป็นประเด็นที่ถือว่าค่อนข้างที่จะได้รับความสนใจฮะจากคนทั่วไปพอสมควร
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของหมายค้น
อืม
เรื่องของการเข้าไปตามหาว่าพระธรรมชโยตกลงกันอยู่ในวัดไหม คนที่วัดเองก็ยืนยันไม่ได้ฮะ
ฮะ
เราก็ไม่เคยพบกับหลวงพ่อมานานพอสมควร ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีทนายความครับรับมอบอำนาจจากทางวัดนะฮะไปยื่นขอคัดค้านขอเพิกถอนหมายค้น
ครับ
แล้วปรากฏว่าไปตั้งแต่เช้าฮะที่ศาลนะครับ ความคืบหน้าในเรื่องนี้ฮะทนายความที่ไปยื่นก็คือคุณ ทัชนนท์พรใบหยกนะครับ ก็ไปทนายความรับมอบอำนาจมาจากทางวัด ไปพร้อมกับทีมฮะ มายื่นคำร้องขอเพิกถอนหมายค้น ที่ศาลอาญารัชดามาตั้งแต่เช้าครับ แล้วปรากฏว่าประมาณสักช่วงบ่าย3 โมงนะครับ คุณ ทัชนนท์เนี่ยก็บอกว่าศาลอาญามีคำสั่งออกมาในเรื่องที่ทางวัดนะครับได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนหมายค้นของวัด คุณทัชนนท์บอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ฮะต้องให้เป็นหน้าที่ของสำนักสื่อสารองค์กรทางวัดนะฮะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเอง โดยผู้สื่อข่าวก็รายงานเข้ามาครับว่าภายหลังเนี่ยศาลมีคำสั่งแจ้งต่อทนายความของทางวัดนะครับ โดยศาลอาญาเนี่ยพิเคราะห์คำร้องของทางวัดแล้วเห็นว่ากรณีนี้ไม่มีเหตุที่จะเพิกถอนหมายค้นตามคำร้องดังกล่าวก็เลยยกคำร้องไปนะครับ
ครับ ครับไล่เรียงกันแบบนี้นะครับตั้งแต่เช้ามืดวัดพระธรรมกายอ้างว่ามีผู้สื่อข่าวให้ข้อมูลว่าตำรวจพร้อมหมายค้นจะเข้าไปที่วัดพระธรรมกาย สายๆเช้าๆหน่อยก็เลยไปยื่นตัวคำร้องขอให้เพิกถอนหมายค้นบ่าย 3ที่คุณนัทรายงานไปนะครับท้ายที่สุดศาลยกคำร้อง